สวัสดีครับพี่น้อง มาพ้อกับช่องเขยบ้านเชียง Official ครับผม ครับพี่น้อง รายงานสถานการณ์พี่น้อง เมื่อกี้ยิงจรวดออกจากบ้านหลังนี้ครับ หม่องนี้คือหม่องปล่อยจรวดไปลูกหนึ่งครับ เมื่อกี้นี่ครับ นี่ครับสถานการณ์ของภาคเหนืออิสราเอลครับ มุมพู้นจะเป็นค่ายทหารของอิสราเอลครับผม ครับ รถถังยิงนะครับเนี่ย โจมตีเลบานอนครับเดี๋ยวนี้ครับ หลังหมู่บ้านนี่สิเป็นหม่องรถถังประจำการอยู่ครับนี่ครับ สิมีบังเกอร์ เมื่อกี้ปล่อยจรวดออกไปลูกหนึ่งครับผม แต่ว่าแม่นบั้งไฟพญานาค แต่ว่าแม่นบั้งไฟแสนบ้านเฮาพุ้น นี่ครับ ภูเขาล้อมรอบ ฟังเสียงเอาเด้อครับพี่น้องเด้อ อันนี้เฮายิงเขาดอก เขาบ่ได้ยิงมาครับ นี่แหละครับเหตุการณ์แต่ละมื้อมันสิเป็นจั่งซี้ล่ะพี่น้อง คลิปนี้ฝากพี่ฝากน้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่องเขยบ้านเชียงด้วยครับเด้อ สิอัปเดตสถานการณ์ทางภาคเหนืออิสราเอล ให้พี่น้องได้รับรู้รับฟังครับ คลิปนี้ไว้ส่ำนี้ครับ สวัสดีครับ